เนี่ย ให้กินเมื่อกี้หนูเดินหนีไปหนู
เจ้ามันอ่ะ
เดี๋ยวมา
ว่ากูไปง้อมันตายเนาะ
อ้าวเข้าไป ยัง เจอแม่ด่า
รู้ว่า
ข่าวจริงๆแม่
ต้องลงโทษมัน
นี่เลยค่ะ
โอ้ย
หนีจะเป็นเน็ตกับหมอ
โทษ
ถ้าไม่มีสีด่าง Beautiful จะหัวโนทุกวัน เพราะฉะนั้นต้องมีสีด่างเอาไว้ค่ะไว้แม่ไปลงที่สีด่างค่ะ และนี่ได้เวลาค่ะ ตากผ้า พาไปแล้วพามาวัดละองค์มา2วัดวัดหนองไผ่กับวัดป่า เตรียมไว้2ชุดก็เลย ขอพระไว้1ชุด Beautiful เอาไว้กินเอง ตากเสื้อผ้านะคะ <laughs> ยังไม่ได้ซื้อขาตั้งกล้องเลย นี่ละเด็กค่ะ <laughs> อย่ามีคำว่าแต่นะคะ <laughs> ไม่ดี <laughs> เมื่อคืนขอนิดนึงค่ะเมื่อคืนเป็น MC อยู่ที่ห้องออนไลน์2ระยะ2ทุ่มถึง4ทุ่มตอน2ทุ่ม ครึ่ง นิดๆ Beautiful หลอยค่ะหลอยแล้วทีนี้ก็ รู้สึกตัวมา เอ๊ะแล้วก็อยู่ในมุ้งผีหลอกผีหลอก เพราะว่าผีหลอกเท่านั้นแหละค่ะหาเลยว่าอยู่มุมไหนว่าผีน่ะซ่อนอยู่มุมไหนพอจักประเดี๋ยว อ้าว ที่ฝานี่มุ้งนี่เป็นฝาที่บ้านเกิดเนาะบ้านเลขที่9เอ้านี่มันบนบ้านเกิดแล้วก็ฝาก็เป็นไม้ใช่ไหมคะเราก็เหลียวหาว่าผีน่ะซ่อนอยู่ตรงไหนเรากลัวนะคะกลัวมากพอจักเดี๋ยวไปมุมนั้นเห็นลูกตาค่ะลูกตาอยู่กับฝาที่เป็นไม้อย่างเงี้ยเนี่ยเห็นแต่จ้องลูกตาอย่างเงี้ย Beautiful ก็กลัวนะกลัว แล้วก็เดินเข้าไปจ้องในลูกตาแล้วก็จะสวดมนต์ด้วยแหละแต่ก็กลัวแต่ก็อยากจะรู้ว่ามาหลอกทำไมอะไรเงี้ยพอจ้องเข้าไปก็จะเห็นภาพเบื้องหลังจะเป็นโต๊ะ แล้วก็มี ผู้หญิงผู้ชายแล้วก็มี บุคคลที่ไม่รู้จักทั้งสามคนนั้นไม่รู้จักหรอกค่ะก็คุยกันอะไรอยู่เราก็เลยว่า จะมาหลอกทำไมนักหนายิ่งแต่กลัวอยู่ ยิ่งแต่กลัวผีอยู่พอรู้สึกตัวมาปุ๊บจากที่ Beautiful ก็โทรศัพท์ห้องออนไลน์ก็อยู่ข้าง Beautiful แล้วทีนี้
ไอ้นี่ มึงจะไปเถียงกูอีกเลย
YouTube Beautiful น่ะ
กูบอกให้มึงกินนะมึงจ่องหองมึงมาเถียงกูอีกหน่อย
<laughs> YouTube น่ะก็เปิดเป็นการกินอาหารเอาไว้ Beauty ก็
หาหยอก
ไปเปิดบทสวดมนต์ทันทีค่ะด้วยความกลัวกระสะพรึงเอาสีด่างไปหาแม่
หาจ้ะ
ชอบให้แม่ ด่า นะ
หาจ้ะ
นิสัยมันนะคะนี่
ไปกินตรงนั้นได้เดี๋ยวมดขึ้น
เดี๋ยวมดตามมาไปหาแม่ มันกวน มันรู้ว่าแม่เอาใจ
มา
น่ะ ไงเข่งเลยไปดัง ลืม
ไม้ฟาด
อย่ามาพันแถวนี้เดี๋ยว
ไม้ฟาดมัน
กระหกกระรุงไปดัง แม่บอกให้ไปหาไป ไม่ยอม
มา
เอาน้ำสาดมันซะดีเนาะ ไปเถอะ
นี่ไง
กวนแม่แม่มันกวนนะแม่มันวอน
มึงจะกินไหมกิน อื้อหือ มึงต้องแดกกูจะไปทำงานกูละ ไปเลย
กวนหาเรื่องโดนด่าแล้วมันไหมแป๊บบิวตี้บิวตี้ก็โดนด้วย ด่างมึงนี่มึงไปเที่ยวไหนมากลับสกินทุกทีตีสี่มันมาแล้วนะตีลังกาใส่อยู่ได้
แดก
ถ้าไม่ระวังนะเนี่ยล่มย้อนสีด่าง บ่อย แต่ก่อนน่ะแม่เดินออกมามันวิ่งกับพันขาแม่ก็จะร่มไงคะ
กูตามง้อมึงอยู่เนาะ
นะแม่มันกวน <laughs> อย่างพูดไม่รู้เรื่องต้องเอาน้ำสาด <laughs> ต้องใส่สีด่างต้องเจอน้ำค่ะ เจอสาดน้ำนะ มันแกล้ง มันกวน มาเอี้ยวเอี้ยวพันแข้งพันขาดิค่ะ พันขาพันแข้งเฮ้ยพันแข้งพันขา เหมียวเหมียวเรียกเหมียวเหมียวมันไม่มา มันไปเที่ยวตรงไหนนะเราไม่รู้ใจเหมียวเลย
ให้ไอ้กระแมกินมดเลย
ให้กาแม่กินเลยแม่
กินมดมันแดกเลย
ให้กาแม่กินดีกว่าน่ะมาทีลังกาอยู่ตรงนี้แหละแม่เรียก
กระแม ให้กระแมกินแม่หมดก็กระแม
แม่มาขูดตะกายก่อน <laughs> มันก็
โอ๊ยไปดีกว่า
บอกคนดี หาให้แม่ได้ระบายอารมณ์ไงคะ
มึงนอนอย่างเงี้ยมันจะแดกเดี๋ยวกูเอาให้แม่ก่อน
พอระบายอารมณ์แล้ว วาบ ตากผ้าไปด้วยค่ะเดี๋ยวบิวตี้ฟูลยังไม่พัฒนาเลยค่ะกล้องนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่รีบตากผ้า ตากได้3-4ตัวแล้ว นี่มันก็พันขาอยู่นี่นะคะต้องระวังรีบทำงานก่อนนะคะจะได้เข้าห้องออนไลน์ค่ะ เพื่อนๆรออยู่อาจารย์รออยู่นะคะ
มากินตรงนี้ เดี๋ยวไอ้ มดมันจะไปขึ้นตรงนั้น
แม่เรียกอีกแล้วแม่เอาใจนะ
มาเร็ว
แม่ซื้อไก่มาบอกมึงจะเด็กไม่เด็กนะ